ครับวันนี้พามา ไหว้พระทำบุญที่วัดภูมโนรมนะครับวัดถ้ำภูมโนรมนะครับ นี่ คือรูพระองค์ใหญ่นี่ป้ายองค์ใหญ่ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้องค์อย่างสง่างามนะครับกำลังขึ้น นี่ครับองค์ใหญ่นะครับเนาะ โอ้ยนี่คนยายมาไปนิพพาน ตั้งเป็นนมัสการพระใหญ่ นะครับ นี่องค์ใหญ่ครับ โอ้วิวยังสวยเด้อเด้อนี่เด้อนี่ หลวงพ่อองค์ใหญ่เห็นไหมงามสง่า เป็นราศีนะครับ โอ้เป็นอย่างบนเด้อเดี๋ยวมาครับไหว้ นี่ตอนนี้ก็มาบูชาธูปเทียน ดอกไม้หนึ่งกำมันว่า ขันบายสีหนึ่งอันอ้าว ทำบุญไป
มันสิซอยให้มีน้ำลาย
ทำบุญไปทำบุญไปใหญ่มาริ ใหญ่แก้วทำบุญไปโลด ไหว้พระ นี่กัน
หยิบเลย
หยิบเอาหยิบเอา
ดอกไม้ตามกำลังศรัทธาค่ะ
กำลังศรัทธา
ใส่ใจหยอดตู้และหยิบได้เลยค่ะ ธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งกำค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะครับนี่หลวงพ่อใหญ่นะครับนี่กองอำนวยการท่านที่ประสงค์จะทำบุญมาทำที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นที่ทำบุญ นะครับตู้บริจาค ทำวันเกิดนะครับนี่ขึ้นมานะครับ นี่ก็มีน้ำไว้บริการนะครับท่านที่จะทำบุญ ร่วมทำบุญโมเสสนี่ก็แผ่น199 บาท
ไปทาง
ครับ กำลังจะขึ้นไป กราบไหว้พระใหญ่นะครับ นี่โอ้นี่ก็เจดีย์งามจังเลยเนาะ นี่เป็นเฮ็ดสังฆทานกันมาเนี่ยเด้อ <coughs> นี่ครับทางมา นี่พระพรหมเนาะมันจะท้ายก็ได้ นี่ครับระวังเด้ออย่าง นี่ครับทางขึ้นครับ หลวงพ่อใหญ่ นะครับ โอ้อย่างสวยเนี่ยครับ มีหอปลอด้วยนะครับ องค์ใหญ่ครับโอ้อย่างองค์ใหญ่นี่ก็ทาง ขึ้นมานะครับ นี่อย่างสวยนะครับ แล้วก็จะพาไปดูนะครับข้างในว่าจะมีอะไรบ้างครับดูนะครับยังไม่เสร็จนะครับ นี่ กำลังปูพื้นอยู่
ใช่ว่าขึ้นลิฟต์
นั่นเนี่ยขึ้นลิฟต์ เดี๋ยวว่าขึ้นลิฟต์นะครับ พูดหรือมั่งลิฟต์ ขึ้นทางนู้นมั่งนะ นี่ครับจะขึ้นลิฟต์ไปขึ้นบนชั้นบนนะครับ นี่นะครับชั้น4ของวัดวัดภูมโนรมเด้อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งวิวชั้น4มันก็เฮ็ดบ่ทันแล้วดอกครับนี่เบิ่งแม่น้ำโขงพู้น วิวอย่างงามเลยครับเห็นไหมวิว ถ่ายจากชั้น4ของ พระใหญ่นะครับวัดภูมโนรมนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะโอ้สุดหูสุดตาอย่างงามเลยครับ สิมาเบิ่งวิว จังหวัดมุกดาหารเด้อเนี่ยแม่น้ำโขง
อ๋อเขาเจ้าก็เลี้ยงเต็มหน้า
นี่ลุงมันก็มานำเลย ลุงแก้วป่าแก้วลุงบุญดีเพิ่นพามาเที่ยว มื้อนี้เพิ่นใส่ชุดเสือคือกันได้นี่โอ้ คือใจตรงกันแท้นอนเนาะนี่ คนก็มาเที่ยวหลายครับเจ้าก็สิเป็นหลาย โอ้อย่างสวยเลยครับนะ สวยมากเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวพญานาค
เสร็จแล้วก็จะลงไปดูพญา นาคราชนะครับสวยงาม
ว่าเราใช้มุมเดียวกัน
ฟังหุ่นนะครับเนี่ยเป็นประเทศลาวด้วยนะโอ้ฝั่งนั้นเป็นประเทศลาว
ประเทศลาวเติมสะพาน
โอ้ครับ ฟ้านอยู่ไสล่ะลุง ฟ้านอยู่ไสล่ะฟ้านอยู่พูนไกลๆพุ่นน่ะ
สะพานไทยลาว
เอาแล้วกล้องเราไปไหนอะตุ๊กตา
นี่นะครับนี่เด้อฟังนะอันนี้ก็เป็นพญานาค
กล้องอยู่นี่
ครับจากฐานของ หลวงพ่อใหญ่นะครับวัดภูมโนรมเอาเจ้าหันมา นี่ตอนนี้ขอพรที่เรียบร้อยคุณยายมะลิ เหนื่อย วิวสวยครับ
เฮ้ยขาอ่อน
นู่น ยอดมุกดาหารนะก็ นะครับวิวนี่ก็เป็นฐาน พระเจ้าองค์ใหญ่ครับ
ยังไงแก้วเตรียมมาต่อ
สวยครับ นี่หลวงพ่อองค์ใหญ่พระใหญ่วัดธาตุภูมโนรมวัด ดูพญานาคนะครับที่วัดภูมโนรม จะมีคนติดนะครับสีแดง เขียนชื่อเขียนลายเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศก นะครับนี่ก็ได้มีทำ ให้เป็นพญาเต่าหินนะครับเสี่ยงโชคมหาลาภ นี่ก็พญาเต่าหิน
ตรงไหน
ลองดูดิ
ฮะเดินตกตรงไหน
พญาเต่าหินเนี่ย
พี่ว่ามันน่าไปยืนตรงนู้นตรงไหน
นี่ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ เราจะมาขอพรขออะไรต่างๆนะครับ นี่ก็มาว่ากัน โอ้นี่มีบุ ตรงนี้บอกมาอยู่ข้างล่าง ผ้าแดงผูกตามราวเศษราวเลนนะครับตามต้นเราองค์พญานาค
เอาคือว่าอยู่ข้างล่างขึ้นเทิงบ่ได้
แดงองค์พญานาคและพระพุทธรูปนะครับ เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราลงมา พญานาคของเราก็ลงไปลอยอยู่ข้างล่างพอสัน ไปใส่ละสองคนนะ ไปขอแล้วบ่ ขอพร สวยเนาะ นี่ครับพญานาคครับ งามๆเลย ต้องไปลอดแล้วมั้งลุงเฮาสิไปลอดแล้วมั้ง
หือ
ต้องไปลอดบ่
หือบ่บ่บ่
ลอด เออแล้วแต่เอา
เรารอดแล้วเดะ
ลอดหลายองค์แล้วเนาะ
อืม
มีคนมาเที่ยวหลายครับมีคนมาทำบุญกุศลเด้อ นี่ครับพญาศรีมุกดามหา มุนินนาคราชนะครับ โอ้งามครับโอ้ เด่นสง่านะครับ วิหารมีหยังนะครับ